ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
มันเป็นมอดนะครับ
ตอนนี้นะครับ ผมก็เป็น Slender นะฮะ Not Taker เป็น Slender Man นะฮะ
เออออกนึกว่า
เป็น Slender Man นะฮะ
กระดาษ
เป็น Slender นะฮะ
แล้วแล้วตอนนี้พี่น็อตอยู่กับใครอะฮะ
ไม่ นี่ไง นี่อยู่เนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิด
ถามทำไมครับ
เอ้ยลืมกันวะเนี่ย
เอ้ยเอ้ย อ๋อ อยู่กับบูมบูมเมอร์เกมนะ
บุ
ฮะ
อืม
เดี๋ยว หลอนตาย
อยู่ อยู่กับใคร
บูเมื่อกี้
แนะนำตัวเองหน่อยดิ
เออไป
เดี๋ยวกล้องในดับสเต็ปเดี๋ยวกล้องในดับสเต็ป
อย่าอย่ามาบอกว่ากันนะ
ทั้งหมดสามคนนะฮะซึ่งอีกคนก็
เฮ้ย พี่น็อตหาผมไม่เจอครับพี่
ตาย
จริงเหรอ
บูม
ทำไม
ผมอยู่ใน
บูมตาย
ทำไมบูมเหมือนมือเหมือนอยู่ใต้ดินเลย
ผมอยู่กับอาเบะ
แล้วเราจะไปหาเขายังไงเนี่ย
เออ เออ
พี่น็อตหาผมไม่เจอหรอก
บูมบูมตอนนี้บูมกับใครอะ
ผมเจออาเบะ ผมผมผมอยู่กับอาเบะครับ
บูมยังไม่ตายอะ
เฮ้ยเจ๊
เอ้ย อย่าจ้อง อย่าจ้อง เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย
ดักทางออกทำไม
เออ ใครบอกหาไม่เจอ
เฮ้ยเสียงใครวะ
อุตส่าห์อยู่กับอาเบะแล้วนะ
เฮ้ยเสียงใครวะ
ไม่อยากทำเขาเลย เดี๋ยวเขามาแก้แค้น
เฮ้ยเฮ้ยผมได้ยินเสียงร้องไห้อะ
หืม ใคร
เฮ้ย
แป๊บนึง
ร้องใครร้องอ่ะ
มา มาในป่าแถวเนี้ย
เฮ้ย
พี่ไม่รู้พี่ไม่ได้ร้อง
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
ไม่ใช่อะ
เราจะให้เขาเดินไปก่อนนะฮะ
และกระดาษมัน
เสียงคนร้องไห้เหรอ
ยังไงเนี่ย
วีดเปล่าวีดเปล่าใช่วีดเปล่า
ฮะ วิทย์ วิทย์อะไร วิทยาศาสตร์
สักพักเดี๋ยวมีแท้งออกมาครับ
ถุมนี่แทงหูแทงแทงแทงเนี่ยเดี๋ยวแทงเนี่ยหูแทง แทงเต็มเบย
ตอนนี้เราก็มาหากระดาษก่อนนะ
กระดาษกระดาษตรงนี้กระดาษเมื่อกี้ กระดาษตรงแท้งเลยนะครับเลยมาแล้วครับ กระดาษนี้เป็นกระดาษที่พี่น็อตหวงแหนเพราะเป็นกระดาษ
เลือด เลย
เช็ดน้ำว่าว
ไม่รู้อ่ะ ทำไมรู้อ่ะ
โอ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
อยากอยากอยาก
เฮ้ยอะไรอะมองฟ้าทันทีเลย
มอง
เปิดเปิดไฟไฟไม่ติดนะ
ก็มันดับมันดับไงไฟดับ
อ๋อ กราฟิกในการทำถือว่าสวยทีเดียวนะ โอ้ยอ๋อยังไม่ตกใจเท่าไหร่อะเด็กๆเด็ก
อ๋อมันมันเป็นไอ้นี่เป็น feeling
ๆกล้องนี่เป็นฟิกเลนนะ
มันจะค้างให้เอง
มันเป็น feeling มันเป็น feeling
โอ้โหฮะ
โอ้โหเป็นฟีลลิ่ง
มันเป็น feeling
feeling เลยนะ
เดี๋ยวร้องเพลงปลอบใจให้ครับ ตื้อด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 ื้อ
เขาบอกห้ามมองหน้าใช่ปะ งั้นผมต้องมองฟ้าสิฮะ อย่างนี้ไม่
เขาเคยบอกป่ะ
ไม่มีโอกาสได้สบตาฮะ
มองฟ้า
ไม่มีโอกาสได้สบตาหรอกครับ
โอ้โห
เหรอ
อยากให้ มองฟ้าอยู่ว่าสไปเดอร์แมนมาอยู่ตรงหน้ากล้องจริง
ปีนต้นไม้ได้ไหมเนี่ย
ปีนได้นะ
ตายยังครับ
กดยังไง
เลือดค่อยๆฟื้นแล้วนะคุณบูมเนี่ย
ตามหลังเลยเหรอ่ะ
โดดจ้องหน้าได้ไหมเนี่ย
พี่ พี่พี่โนตามหลังเลยเหรอ
เลือดผมห้าสองแล้วเลือดขึ้นขึ้นเรื่อยๆเลย เอ้ยมาทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เห็นภาพเหตุการณ์
อยู่ดีก็ตายได้ด้วยนะ
เห็นภาพเหตุการณ์อ่ะ
อันนี้ก็เป็นกล้องของใครกล้องของบูมเนี่ย เฮ้
เออ
ย
อย่าลอง
เฮ้
เฮ้ย
ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 แหลกแหลกแหลกแป๊บนึงแป๊บนึงแหลก
ไปแล้วเข้ามาอยู่แล้ว
แยกทางกันหรือว่าไปด้วยกันครับ
อ่า อ่า มันกดวิ่ง
เรากล้องมองหน้ากันดีกว่า
ที่มันกดวิ่งยังไง
ไหนฮะอยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ย
ตรงนี้
ไม่รู้
เลยนะ ที่มันกดวิ่งไงอ่ะ
ก็กดคลิกขวาไงคลิกขวามันจะเป็นการล่องหน
อ๋อ
มันจะโผล่ให้ใครเห็นก็คลิกขวาอีกทีหนึ่ง
โอเคครับ
ครับผม
ตอนนี้ใครมีกระดาษอยู่อ่ะใครเป็นคน
บอกทำไมเล่า
พี่
ไม่บอก
ซึ่งผมเจอคนเก็บกระดาษนะฮะ
เอ้ยกำ
เฮ้ยทำไมตัวละครมันขึ้น error ครับ
ไม่รู้ฮะของพี่เป็นตัวแจ็คแจ็ค
ก็
แจ็ค skeleton
แจ็ค อ่าใช่ ผมก็แจ็ค skeleton เหมือนกันอะเห็นมันอยู่บนหน้าเวิร์กช็อปไปโหลดมา
มันเท่ดีเลย
แล้วผมจะทำให้เขาตายยังไงในเมื่อผมมองไม่เห็นหน้าเขาอ่ะ
มันเด็ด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 กลมนะ
กูมองฟ้าก็ได้ แม่ดาว
เมื่อมองฟ้า
ดาววันนี้มันช่าง ช่างงดงามเหลือเกิน
ปิดไฟปิดไฟ มันวิ่งไม่ได้แล้วมันเหนื่อย หันหลังก็จะเจออะไรจ้าเอ๋เข้ามาพวกน่ะเอ้ยนั่นนั่นนั่น
เอออันนี้พี่น็อตแน่ๆเลยเออ
นั่นนั่นเสียงอะไรเสียงเสียงเสียง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ skeleton หันมานี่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 หันหลังหันหลังหลังอยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ย
ไหน
นี่นี่ เอาหายไปไหนล่ะ
ไหน อยู่ตรงป่า
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ข้างๆอ่ะ
เอาเจอแล้วเจอแล้วนี่ <laughs> จะตาม
มองหน้ากัน
จะตามตาเดิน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 
อ่ะไปไป
เดินไปไหนอะ
กดคลิกขวาเพื่อให้มองไหมฮะ
ไปนู่นเดี๋ยว
อ่ะเจ๊เจ๊กล้องมัน dubstep กล้องมัน dubstep
เฮ้ยเจ๊ไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว ไปแล้ว
กล้องมัน dubstep
อ๋อมันต้องขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม I don't see you
เฮ้ยจะไฟดับไฟดับ
ต้องให้ I see you ใช่ไหม
มองฟ้ามองฟ้ามองฟ้า
ใช่ฮะ ไอคานยูหรือ ไอ ซี ยู อะไรหรือเปล่า
I see you อย่างนี้ยังยังยังอันนี้
เออมองฟ้า
I don't see you อยู่
ไปเถอะ
ผมตามใครมาเนี่ยไม่ใช่พี่น็อตอ่ะ
เออก็ดีแล้ว
อ่าอ่าอ่า มองกูดิวะเดี๋ยววิ่งดิ
<laughs> ใครจะไปพามอง
ทำไมมันวิ่งเท่ากันเลยวะ I don't see you
เฮ้ย
ต้องยังไงวะเนี่ยให้มัน see you เนี่ย
ก็แบบโผล่ไปแบบไม่ให้เขา
ห้องน้ำ กูเข็ดกับห้องน้ำหลายรอบแล้วจะไม่เข้าไปเด็ดขาด
เจอรถเจอรถ
ตอนนี้ผมได้พัดหลงกับไอ้คนที่ผมตามมาเนื่องจากแม่งวิ่งโคตรไวเลยฮะ
ดีครับเอ้ยไม่ดีเลย
แล้วผมกำลังไปคนหนึ่งที่เก็บกระดาษได้ถึงสองแผ่นแล้วนะ
สองแผ่นเลยเหรอ
ใช่ฮะ
<laughs> no
เดี๋ยว
No oh shit damn it โอ้ยหลุมศพหลุมศพหลุมศพ
หลุมศพมาแล้วมันก็จะกลายเป็นที่ฝังศพซะด้วยนะ
damn it damn it damn it damn ว้าย
เอาดิเอาดิ นี่ไง I see you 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 I see you
ไอซี พี่เออไอซีที่
อ่า I don't see you you ไม่เป็นไร
เฮ้ยเจอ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 
อ่า I see you I see you I see you
เฮ้ยไฟดับไฟดับ ไอ้เหี้ย
I see you I see you
อะไร อะไรจะยู บี ซี อะไร ยู บี ซี ไม่มีแป๊บ
ผมว่าผมพอแค่นี้ก่อนนะสงสารนะต่อไปเราจะไปเล่นใครดี
ดูดิกล้องกล้องมันดับสเต็ปอ๋อหายแล้ว
ตอนต่อไปเราจะไปเล่นคนที่ได้กระดาษแค่ศูนย์นะฮะ
เออจะอืมคาดว่าน่าจะเป็นกูเนี่ย
เมื่อกี้ ตัวแดงเลย เมื่อกี้เป็นคนเมื่อกี้เคยเป็นตัวแดงนะฮะคนต่อไปก็ต้องเป็นตัวแดงเหมือนกันนะ
ตัวแดงเลยเป็นคาเมนไรเดอร์เลย
อย่า
แต่ผมมอง
มันจะพูดให้เขารู้ดิมันกลัว <laughs> ไปแบบเงียบๆอ้าว
เฮ้ยเขาวหลังอะต้องต้องต้องปิดไมค์เล่นเว้ย
เป็น Slenderman
เฮ้ยจำได้ว่าเจอกระดาษแถวเนี้ยมันหายไปไหนแล้ววะเฮ้ยอย่างเงียบดิอย่างเงียบดิ
จริง เนี่ยอ่า
คนเป็น Slenderman นะต้องต้องปิดไฟต้องปิดไมค์เล่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไม
จำได้ว่าเจอกระดาษแถวเนี้ยมันหายไปไหนแล้ว
ทำไมเลือดกูลดเลือดเฮ้ยจะไฟดับติด
อาจจะไฟดับคนต่อไป
ติด เลือดเลือด
I see you I see you I see you
เดี๋ยวก่อนอย่าอย่าอย่า
อ่า
อย่า
เกือบตายนะเอ้ยเอ้ยแหลกแหลกครับ
ดีดีดี <laughs> ชง
เป็น Slender นี่มันแบบมีแหลกนะฮะโอ้โหแหลกแหลกขั้นหนักเลยฮะอ๋อกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะพระเจ้าช่วยไว้แค่นั้นนะครับ
พระเจ้าช่วยกล้วยตากปิ้ง
กำลังฟื้นฟูเลือดครับเป็นสีเหลืองแล้วนะฮะ
กำลังฮะเดี๋ยวครับ
คนศูนย์ทับแปดอ่ะอีกคนนึงได้กี่แผ่นแล้วเนี่ยถ้าได้สี่แผ่นนี่ผมเอานะ
เอาอะไร <laughs> จะเอาข้าไปไหน
เอาชีวิต อ่ะผมให้โอกาสนะถึงหกแผ่นแล้วนะ
หกเลยเหรอ
ส่วนคนนี้ผมไม่ปล่อยไว้ครับผมกำลังตามเขาไปอยู่
โอ้เจอท่อ
ทำไมต้องเล่นหูด้วย
อ่าหันมาทางผมเดี๋ยวครับ
จะรู้ไม่ได้อยู่ทางไหน
เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะให้คุณสองคนไปเจอกันนะเอ่อคุณบูมตรงไปเรื่อยๆครับข้างหน้าจะมีเพื่อนคุณรออยู่ฮะคุณไปผิดทางฮะเพราะฉะนั้นผมจะหลอกคุณนะถ้าพวกคุณไม่รวมตัวกันนะฮะ
ไปหันแบบ
ทำไมต้องรวมด้วย
เลี้ยวเลี้ยวขวาไปคุณ
ไฟดับ
โอ้ย
เลี้ยวขวาเขาอยู่ประมาณแถวๆขวาเขาอยู่ใกล้ๆคุณไม่ไม่เกินคืบนี่เอง
ไฟดับไฟดับไฟดับ ไฟดับ ล็อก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 
เลี้ยวขวาครับคุณบูมเอาผมจะหลอกคุณแล้วนะ
ล็อกล็อกล็อก
ไป
บูมอยู่ไหน
ไม่รู้อะ
เอ๊ะทำไมกด
อยู่ที่กว้าง
กดคลิกขวาไม่
ๆพร้อมกับกล้องที่มันดัมสเต็ป
อ๋อฮะ คือมันจะไม่ให้เรามองในที่ที่แบบ ในที่ที่มันอยู่ในป่านะ คืออยู่ในป่าผมจะหลอกไม่ได้ใช่ปะ
อยู่หลอกได้ดิ
ไม่ได้ โอ้ย ไอ ซี ยู ตาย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  อ่ะไม่ตาย อยู่ในป่ามันเขียนว่าบล็อกอะตรงไหนที่มันเขียนว่าบล็อกมันจะหลอกไม่ได้ครับ
ครับผม
ซึ่งตอน
เออ
มันก็ยังไม่ได้เขียนว่าบล็อก เพราะฉะนั้นผมจะตามไปเรื่อยๆฮะ
จุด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 
ต้องเอาชีวิตนะ
ทำไมเราต้องมาป่าเจนเดอร์เนี่ยนะ
ทางตันนะครับ
รู้ได้ไงวะ
ก็เป็น Slender
รู้ดิเป็น Slender นะ Slenderman Friend
ไม่เพื่อนอะ
เฮ้ยมันบล็อกอยู่อะช่างมัน
ไม่ friendly ด้วยแหละ
ไม่บล็อกเมื่อไหร่นะ
ไฟดับพอดีมีมีไฟครับมีไฟข้างหน้าครับมุ่งไปสู่แสงสว่างดิ้นรนสู่แสงสว่าง อยู่ตรง
เฮ้ยบายบายเดท ใครตายวะ เฮ้ยเห็นไฟรถว่ะ
เอาละครับเสร็จเอาพี่แม่งบล็อกก่อน ถ้ามันไม่บล็อกนะ ได้ตายแน่
ได้เลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณใช้ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย
จะเกลลิตันเนี่ยแจ็ค
ใช้ตัวอะไรบางอย่าง
ถ้าเคยดูการ์ตูนอ่ะมันมันมีการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะ
ก็มองเห็นเป็น error อยู่
แจ็คอะไรเนี่ย
แจ็คสเกลลิตัน
เคยดูใช่ปะ
ไม่เคย
ทำไมมันยัง
เอา ใครดิสนีย์อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้ผมเจอคนหนึ่งนะที่ไม่ใช่คนเมื่อกี้เนี่ย ซึ่งน่าสนใจกว่านะ
เหรอ
ต้องมีกระดาษถึงสามแผ่นนะ
ถึงสามแผ่นเลยเหรอ
คนนู้นหลอกยากเกินไปงั้นเรามาหาคนนี้ดีกว่านะ
ผมจะสัญญาว่าผมผมจะไม่เข้าห้ำไว้ทั้งนั้น
อื้อ อื้อ
จ้อง
dubstep dubstep แล้ว
จ้อง จ้อง
อู้หลัง
จ้องจนตายจ้อง
มัน dubstep แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่จะ
พี่น็อต พี่น็อต
อ่ะไฟดับ
ถ้าเป็นไม่ได้ช่วยตายก่อนได้ไหม
เขา
เดี๋ยวดิเขาโดดอยู่เขาเป็นตัว error อยู่เห็นไหม
อ่ะเจ็ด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 แป๊บแป๊บแป๊บ มัน dubstep มัน dubstep เดี๋ยว อือ
มันเลือดไม่ลดเลยเนาะ
จึบจึบโดด จึบ
แน
จึบ่ จึบ จึบ จึบโดดจึบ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  นั่นนั่นนั่น
มันจะโอ้ยไฟดับไฟดับ เหี้ย
เรา
ไฟดับได้ไงวะ ผมยังไม่ได้ไปแถวนั้นเลยนะ
เราจะกลับไปที่แท้งนั้นอีกนะฮะมันไปทางไหนวะ
ก็กู วนมาที่รถทำไมวะเนี่ย
มันไปทางไหนอ่ะแท้งนั้นอ่ะ
ผมผมไม่ทราบมาให้หาเอาเองครับ
อ้าวกรรม จะหาแท้งเนี่ย
โอ้ยเข้าเขตหลอกได้มันก็เข้าเขตหลอกไม่ได้ฮะ นี่ตามผมต้องหลอกเขาให้ได้นะครับ
ไปเจอไฟ
หลอกได้ข้างหลังเป็นไง
เออเออเออเจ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 อ มันดับมัน dubstep
เจอเลยเหรอ เอ้ย
คุณบูมอยู่ไหน
อยู่ที่รถ
เขาบอกว่าจะหลอกได้ในเมื่อคนอยู่ที่สิ่งก่อสร้างนะ
รถไหนอะ
มันจะไม่ขึ้นว่าบล็อกนะครับ
เออนั่นไฟดับ ไฟดับแล้วอะ
อ๋อมันหลอกแรกข้างหลังเหรอเพิ่งรู้เนี่ย มันต้องไปสิ่งก่อสร้างนี้หลอกข้างหน้าได้
ตอนนี้อยู่ไหนไม่รู้อะ
เฮ้ยแหลก
ไม่เจอ ดี
ที่
แป๊บนึง
เบย
รู้มันมีทางให้เตือนไปอะ
ทำไมผมเป็น Slender นานจัง
ไม่ยอมหลอกให้ตาย
ไฟดับ
ไม่ยอมตายกันเลย
ผมกับกล้องแม่งดับสเต็ป
เอ้ยแจ็คแจ็ค
เอ้า
skeleton เมื่อกี้เหมือนเห็น ครับ หืม
แหลมเป็ด
อะไร
น่ะ สักครู่ เหลือเสียงครับฮัลโหล ฮะ ไปไหนมา
เออ
ทำไมตัวยังเดินอยู่ทั้งที่บอกว่าสักครู่
เฮ้ยแท้งแท้งน้ำ
ก็ไปโรงเรียนนะทำไม
แหลมแหลมแล้วแหลมแล้วแหลมแล้ว
ไปรัตนะ
ไม่เข้าไปดีกว่า
เอาไปเล่นซ้อมดนตรีครับ
ไฟใครวะเนี่ย ลองเข้าไปดูก็ไม่เสียหายนะ
ไม่มีแต่กล้องวะเนี่ยตัวแต่คน
เออครับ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  ครับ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 
มือชาตินี้จะหลอกได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องบอกครับ
เออรู้แล้วไม่ต้องมาถามหรอกครับ รู้แล้วครับไม่ต้องถามหรอกครับ รู้ครับ เยอะกินแล้ว
พอดักหน้าปุ๊บก็
ไฟดับ
แล้วแค่นี้แหละ
ขึ้นมาบล็อกทันที
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือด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 
วางเลยวางไม่เป็น ฮัลโหล
ครับท่าน
ใครเฮ้ยใครมายืนเออกูนึกว่ามีใครมายืนข้างหน้าพี่ เราละกลัวจริงๆ กล้องมันไม่ดับสเต็ปหรอ
พี่น็อตอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อยู่ไหนสิ
เห็นไฟรถปะ
เห็นตู้คอนเทนเนอร์
เอ้าเอ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
<laughs> เข้าใจแล้ววิธีหลอกอ่ะเราต้องกดเราต้องกดคลิกขวาก่อนถึงตัวนะ
ตกใจ
ผมเข้าใจวิธีหลอก
ตู้คอนเทนเนอร์มีกระดาษปะเนี่ยเคยเจอไหม
มีมีมี
ตรงไหนอะ
เอาซะตกใจโอ้
ที่ทำไม I don't see you ตลอดเลย
เฮ้ยทำไมเลือดไม่เพิ่มวะ ไปหลอกคนอื่นก่อนก็ได้ครับขอเลือดเพิ่มก่อน
เองครับ
ไปหลอกพี่น็อตก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรมั้ง
มีเมื่อหลอกคนนี้ไม่สำเร็จนะ วิธีหลอกห้ามดักหน้าและกดคลิกขวาใช่ไหม
ดักได้
ดักไม่ได้ผมอ่ะ
เออจะ ไฟอย่าดับลูกลูกไฟอย่าดับ
โอ้รู้สึกปวดเยี่ยว ไม่อยากลุกไปเยี่ยวเดี๋ยวตาย
ไม่ดีแน่เลยคุณจะปวดเยี่ยวตอนนี้นะ
อย่านะว่า
ไฟอยู่ในอารมณ์ใกล้
โผล่มาช่วยส่งเสียงหน่อย อ้าวป่าโล่งอีกแล้วโล่งๆนะเจอท่ออีกแล้วอ่ะท่ออีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเจอแท้งน้ำว่ะ
ท่ออีกแล้วอ่ะ ไม่เข้าท่อแล้ว
เออทำไมท่อแล้วมันแหลกวะเนี่ย
ดีดีดี
ท่อแล้วแหลกเฮ้ยเฮ้ยเข้าท่อแล้วแหลก
ดีดีอยู่ในท่อแหละ
<laughs> อยากขัง Slenderman ไว้ไว้ในท่อ
ที่จะไปหาพบกันนะฮะเดินสวนกันนะเห็นปะ
ไฟดับ
เดินไปเดินมา เดินไปเดินมาอยู่
ทำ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 อย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
อยู่ในป่าเนี่ยแม่ง ยังไม่เจอทางออก
Slender นี่มันก็หลอกยากเหมือนกันนะฮะ
เมื่อไหร่ผมจะตายเลยอยากเป็น Slender
ที่ยืนอยู่ข้างหน้าแล้วมันบล็อกไม่ได้ครับ
พี่น็อต
มันบล็อก
ฮะ
ไปคนแรกเลยเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปตามหลังเอง
ไม่ต้องหลอกให้ครบสองคนถึงจะแบบเปลี่ยนตัว Slender ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
งั้นผมจะเอาคนที่เก็บกระดาษได้เยอะสุดก่อนแล้วกัน
ไม่ต้องเอากูเยอะ <laughs> คนเก็บกระดาษนี่มันดีนะเก็บขยะช่วยโลกไงโลกร้อน
โอ้โหย รู้ครับเนื้อเนื้อ
เอ้า
Slenderman ภาคนี้เป็นไง
ทำไมมัน <laughs> ทำไมมันตายเลยวะ
ตายยังตายยัง
เออ